สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางน้องโกกิสู่ฟังเนาะครับ นะครับผม เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องโกกิ ฟาดเดือด หลังโดนกล่าวหาแบบนี้ ลั่น ถ้าตายจะขอเป็นเจ้าภาพเอง ป๊าด แม่นเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ ปกติน้องโกกิสิบ่ได้เดือดปานนี้เด้อครับ นะครับผม เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยพี่น้อง ประมาณ 2 นาทีนี่แหละครับ ที่ผ่านมาน้องโกกิเพิ่นได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ ผ่านเฟซของทางคุณนิษฐาวารุณนะครับ น้องโกกิเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ มีแม่บ้านอยากมาอยู่กับเรา เพราะเจ้านายเก่าเขาชอบด่า ชอบจิกหัวใช้ แถมยังให้ค่าแรงแบบทำนาบนหลังคนมากนะครับ พอแม่บ้านจะขอลาออกมาอยู่กับเรา ก็ไปบอกแม่บ้านว่า อย่าไปอยู่กับเขา พวกเขานิสัยไม่ดี ป๊าด พี่น้อง พวกเขานิสัยไม่ดี คำว่าพวกนี่ก็สิรวมถึงคนอื่นๆนะครับ บ่แม่นน้องโกกิคนเดียวพร้อมนะครับ น่าสิรวมไปถึงบอสบิ๊ก รวมไปถึงญาติๆคนอื่นๆพร้อมนะครับ เพราะใช้คำว่าพวกเขานิสัยไม่ดี น้องโกกิวงเล็บ ฮะ นะครับ หมายถึงว่าตกใจเลยนะครับ นะครับผม อยู่ๆก็โดนว่านิสัยบ่ดีนะครับ แล้วก็ต่อครับ ฉันพยายามทำตัวเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ แต่เธอไม่เคยที่จะลดทิฐิลงเลย ฉันถึงไหว้ถึงกราบเอาของไปฝาก ประนีประนอมก็ไม่สำเร็จนะครับ แก่แล้วแก่เลยจริงๆ อย่าตายนะ นะครับพี่น้อง อย่าตายนะ จะขอเป็นเจ้าภาพสวดคืนหนึ่งนะครับ แถมพวงหรีดสวยๆเลยนะครับ เกิดมาไม่เคยอยากจะมีปัญหากับใครเลย แต่มันน่ารำคาญใจจริงๆ ไม่มีจิตใจโอบอ้อมอารีแม้แต่น้อย ป๊าด เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งก็บ่ฮู้ว่าคุณป้าท่านนี้แม่นผู้ใดพี่น้องนะครับ อาจสิอยู่แถวนั้นล่ะครับ เพราะว่าทางน้องโกกิก็บอกว่าแม่บ้านสิขอมาอยู่นำแม่นบ่ครับ เพราะว่าเพิ่นถืกใช้จิกหัวใช้แล้วก็ได้ค่าแรงแบบเฮ็ดนาบนหลังคน ก็คือเว้าง่ายๆว่าได้ค่าแรงบ่สมกับงานนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิลาออก บัดพอไปขอลาออกนะครับ ทาง คุณป้านะครับ หรือว่าคุณยายเนาะครับพี่น้อง ก็เลยบอกว่าอย่าไปอยู่นำเขานะครับ อย่าไปอยู่นำน้องโกกินั่นแหละครับ แล้วก็คนพวกเขานะครับ นิสัยไม่ดีว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าผิดใจหรือว่าบ่พอใจอีหยังกับทางน้องโกกิเนาะครับ น้องโกกิถึงกับออกมาโพสต์เดือดเลยนะครับผม บอกว่าอย่าตายนะ ถ้าตายเดี๋ยวสิเป็นเจ้าภาพให้เลยจักคืนหนึ่ง แถมพวงหรีดสวยๆให้พร้อมนะครับ ปกติน้องโกกินี่สิบ่ค่อยเดือดปานนี้เด้ครับพี่น้อง ปกติถ้าผู้ใดติดตามเนาะครับ น้องโกกิสิเป็นคนคิดบวกนะครับ มีเหตุมีผลนะครับ เรียกได้ว่านิสัยดีมากๆเลย แสดงว่าเคสนี้นี่คือสิโมโหสุดๆนั่นแหละครับ ถึงได้ออกมาโพสต์ขนาดนี้นะครับ ถึงขนาดกับบอกว่าถ้าตายเนี่ยสิเป็นเจ้าภาพให้เลยจักคืนหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ นอกเหนืออื่นใดก็ขอส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับทางน้องโกกินะครับพี่น้องนะครับ คนบ่มักนะครับ เพิ่นกะสิมองว่าบ่ดีนะครับผม แต่คนที่รักและให้กำลังใจน้องโกกิก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย รวมถึงกำลังใจให้ทางบอสบิ๊กก็ยังมีอีกเยอะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ